บทที่ 1 ปล้นไปเจอผู้ฝึกตน ฟากฟ้าสีครามใสดุจแก้วเจียระไนทอดไกลสุดสายตาไร้เมฆาบดบัง ณ ดินแดนรกร้างชายขอบแดนบูรพาแห่งแคว้นเจ้า บนเส้นทางการค้าสายหนึ่ง จุดจุดจุดภูเขานี้ข้าเป็นผู้เบิกทางต้นไม้ต้นนี้ข้าเป็นผู้ปลูก คุณหนู นี่คือการปล้น เด็กหนุ่มอายุราว 15-16 ปีในอาภรณ์ผ้าหยาบ เอ่ยขึ้นพร้อมกับแบกดาบเก่าคร่ำคร่าบนบ่า ใบหน้าที่ยังอ่อนเยาว์พยายามแสร้งทำท่าทีดุร้าย เบื้องหลังของเขาคือชายฉกรรจ์อีกกว่า10 คน เสื้อผ้าของชายฉกรรจ์เหล่านั้นขาดรุ่งริ่งไม่ต่างจากยาจก นอกจากคนกลุ่มน้อยที่มีอาวุธเหล็กในมือ คนส่วนใหญ่กลับถือเพียงท่อนไม้ แสดงให้เห็นถึงความขัดสนอย่างชัดเจน แต่ท่าทางยากจนข้นแค้นที่แฝงความดุร้าย ก็ยังพอจะข่มขวัญคนธรรมดาได้อยู่ พวกเขาคือโจรป่าแห่งแถบนี้มีชีวิตอยู่ได้ด้วยการดักปล้นผู้คนที่สัญจรผ่านเส้นทางการค้า ส่วนเด็กหนุ่มที่ยืนอยู่หน้าสุดมีนามว่า หลินห้าวอ เขาเป็นคนเดียวในหมู่โจรป่าที่อ่านออกเขียนได้ และเพิ่งจะได้เป็นหัวหน้าของโจรกลุ่มนี้เมื่อไม่กี่เดือนก่อน สตรีที่ถูกขวางทางอยู่เบื้องหน้า อายุราว20 ปีเศษมีรูปโฉมงดงามยิ่งนัก นางสวมใส่อาภรณ์ชั้นเลิศซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับเหล่าโจรป่าที่มอซอ แม้จะถูกคนจำนวนมากขวางเส้นทางไว้ สีหน้าของนางกลับเยือกเย็นอย่างที่สุด ราวกับไม่รู้สึกหวาดกลัวแม้แต่น้อย สายตาจับจ้องไปยังหลินห้าวอผู้เป็นหัวหน้าแล้วเอ่ยขึ้น นึกไม่ถึงว่าในดินแดนห่างไกลเช่นนี้ จะได้พบกับคนที่มีคุณสมบัติในการฝึกตน ในเมื่อเจ้าเสนอตัวมาถึงที่เช่นนั้นก็ไปกับข้าเสียเถิด น้ำเสียงนั้นเยียบอเย็นดุจลมหนาวเดือน12 ทั้งยังแฝงไว้ด้วยพลังลี้ลับบางอย่าง เมื่อกระทบโสตประสาทของเหล่าโจรป่า พลันบังเกิดความรู้สึกกอกสั่นขวัญแขวนขึ้นมาอย่างไม่อาจทราบสาเหตุ สิ้นเสียงของนางพลันเห็นนางยื่นมือคว้าไปในอากาศธาตุตรงหน้าหลินห้าวอ ชั่วพริบตาพลังสายหนึ่งก็เข้าพันธนาการร่างของเขาไว้ ร่างของหลินห้าวอลอยลิ่วไปเบื้องหน้าอย่างไม่อาจควบคุม ท่ามกลางสีหน้าแตกตื่นหวาดกลัวของตนเอง ฝ่ามือขาวผ่องของสตรีนางนั้นโบกสะบัดอีกครา ปรากฏประกายแสงสีครามเข้าปกคลุมร่างของหลินห้าวอ ทำให้เขาไม่อาจขยับเขยื้อนได้ หัวหน้าใหญ่ เหล่าโจรป่าขนหัวลุกสู้มือที่กุมอาวุธไว้ชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อเย็น แต่กลับไม่มีผู้ใดกล้าพรวดพราดเข้าไป เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าความสามารถของสตรีนางนี้เหนือกว่าความเข้าใจของพวกเขาโดยสิ้นเชิง พะ พวกเจ้า ช่วยข้าด้วย หลินห้าวอร้องเสียงหลงใบหน้าซีดเผือดราวกับจะร้องไห้ คุณหนู ได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยข้าปล้นเพียงทรัพย์สินไม่เคยทำร้ายฆ่าชีวิตผู้ใดปล่อยข้าไปเถิด เดิมทีเขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งบนโลก เพราะเดินทางไปท่องเที่ยวยังภูเขาชื่อดังแห่งหนึ่งแล้วพลัดตกหน้าผาโดยไม่คาดฝัน จึงได้มาปรากฏตัวที่โลกใบนี้อย่างน่าพิศวง กลายเป็นหนึ่งในผู้ทะลุมิติที่หาได้ยากยิ่ง มิใช่การทะลุมิติมาเพียงวิญญาณแต่เป็นการมาพร้อมร่างกายเนื้อแท้ เมื่อเขาฟื้นคืนสติก็พบว่าตนเองอยู่ในรังโจรเสียแล้ว ด้วยความรู้จากโลกสมัยใหม่เขาจึงสามารถตะล่อมกล่อมโจรป่ากลุ่มนี้จนได้ขึ้นเป็นหัวหน้าในที่สุด คาดไม่ถึงว่าเพิ่งจะเริ่มกิจการโจรป่าได้ไม่นาน ก็ดันเตะถูกตอเหล็กเข้าอย่างจัง หุบปาก สตรีนางนั้นเหลือบมองเขาอย่างเย็นชา แววตาคู่นั้นน่าหวาดหวั่นราวกับพญายมผู้มาทวงวิญญาณ หลินห้าวอหวาดกลัวจนไม่กล้าเอ่ยคำใดอีก ร่างกายสั่นเทาไปทั้งตัวได้แต่ยืนนิ่งอย่างประหม่าอยู่ท่ามกลางประกายแสงสีครามที่นางปล่อยออกมา จากนั้นสตรีผู้มีรูปโฉมงดงามก็ไม่สนใจเหล่าโจรป่าที่เหลืออีก นางเพียงยกมือขาวผ่องขึ้นร่ายรำอย่างรวดเร็ว ผนึกอักขระที่หลินห้าวอไม่เคยเห็นและไม่อาจเข้าใจขึ้น พลันปรากฏสายลมสีครามสายหนึ่งพวยพุ่งออกมาโอบอุ้มร่างของหลินห้าวอและตัวนาง ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ร่างของพวกเขาลอยข้ามผ่านภูเขาสูงลูกแล้วลูกเล่า ทิวทัศน์เบื้องล่างเคลื่อนผ่านไปอย่างรวดเร็ว คนเราบินได้ด้วยหรือ หรือว่าโลกใบนี้ สามารถฝึกเซียนได้ ภายในใจของหลินห้าวอบังเกิดความรู้สึกสั่นสะท้านอย่างใหญ่หลวง สายลมที่โหมกระหน่ำปะทะใบหน้าจนซีดขาว อาภรณ์ผ้าหยาบอันบางเฉียบบนร่างมิอาจต้านทานความเยียบอเย็นนี้ได้แม้แต่น้อย เขาหนาวสั่นไปทั้งตัว ท่ามกลางความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส หลินห้าวอไม่รู้ว่าตนเองถูกสตรีนางนั้นพาบินมาเป็นเวลานานเท่าใดแล้ว และในขณะที่เขากำลังจะทนต่อการบินบนที่สูงไม่ไหวใกล้จะสิ้นสติเต็มที ในที่สุดนางก็พาเขาร่อนลงจากฟากฟ้า ปรากฏกายขึ้นณขุนเขาใหญ่ลูกหนึ่งซึ่งมีเมฆหมอกล้อมรอบ รอบกายคือสถาปัตยกรรมอันงดงามวิจิตรตั้งตระหง่านอย่างน่าเกรงขามราวกับสร้างขึ้นโดยฝีมือของทวยเทพ เพียงแค่มองก็รู้ได้ทันทีว่าที่แห่งนี้มิใช่สถานที่ของปุถุชนคนธรรมดา หลังจากถูกพาบินมาบนท้องฟ้าสูงสภาพของหลินห้าวอในยามนี้ทุลักทุเลอย่างยิ่ง เมื่อเท้าแตะถึงพื้นก็ถึงกับยืนไม่มั่น ศิษย์พี่หญิงหลิวท่านมาที่นี่มีเรื่องใดให้พวกเราสองคนรับใช้หรือไม่ขอรับ ชายสองคนในอาภรณ์ยาวสีครามเดินเข้ามาหาจากเบื้องหน้า พร้อมกับประสานมือคารวะอย่างนอบน้อม ข้าออกไปทำธุระข้างนอกบังเอิญพบคนผู้นี้เข้าเขามีคุณสมบัติในการฝึกตนพวกเจ้าช่วยจัดการเขาด้วยไม่จำเป็นต้องดูแลเป็นพิเศษ ศิษย์พี่หญิงหลิวเอ่ยด้วยสีหน้าและน้ำเสียงที่เย็นชาสุดขั้ว นางกล่าวจบก็ไม่รอให้ชายทั้งสองตอบรับ พลันเห็นมือของนางร่ายผนึกอักขระอย่างรวดเร็ว สายลมสีครามปรากฏขึ้นอีกครั้งพยุงร่างของนางให้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า และหายลับไปในชั่วพริบตา มิทราบว่าเมื่อใดข้าจึงจะเป็นได้อย่างศิษย์สายตรงเช่นศิษย์พี่หญิงหลิว ที่สามารถเหินไปมาบนฟากฟ้าและผืนดินได้อย่างอิสระเสรี หนึ่งในชายหนุ่มชุดครามเอ่ยขึ้นขณะละสายตาจากทิศที่ศิษย์พี่หญิงหลิวหายลับไป เฮ้อจะบินได้นั้นพูดง่ายเสียที่ไหน นอกจากจะต้องเป็นอย่างศิษย์พี่หญิงหลิวที่บรรลุขั้นหลอมปราณระดับ9ก่อนอายุ30 จนได้เป็นศิษย์สายตรงและได้รับ ไข่มุกท่องวายุ อุปกรณ์วิญญาณสำหรับบินจากท่านเจ้าสำนักแล้ว ก็มีเพียงต้องบำเพ็ญเพียรจนถึงขั้นสร้างรากฐานจึงจะบินได้ ด้วยพรสวรรค์ในการบำเพ็ญเพียรของข้า เกรงว่าชั่วชีวิตนี้คงไม่มีวาสนาแล้ว ชายหนุ่มในชุดครามอีกคนหนึ่งถอนหายใจยาว ทั้งสองสนทนากันอยู่สองสามประโยค ก็หันมาจับจ้องยังร่างของหลินห้าวอที่ล้มฟุบอยู่บนพื้น และยังไม่หายจากอาการเมาความสูง เจ้าลุกขึ้นแล้วตามข้ามา ชายหนุ่มชุดครามคนหนึ่งเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชาและท่าทีสูงส่งวางอำนาจ ดูเหมือนว่าการที่หลินห้าวอมีคุณสมบัติในการฝึกตน ไม่ได้ทำให้เขาดูมีความสำคัญขึ้นในสายตาของอีกฝ่ายแม้แต่น้อย อ่ะ ครับ เหล่าผู้ฝึกเซียนเหล่านี้มีพลังกดดันบางอย่างที่น่าประหลาด หลินห้าวอรู้สึกว่าเพียงแค่ถูกจ้องมอง ก็เหมือนกำลังเผชิญหน้ากับขุนเขาอันสูงตระหง่าน ส่วนตัวเขานั้นเป็นเพียงมดปลวกตัวหนึ่งที่อยู่ใต้ขุนเขา แค่ก้อนกรวดที่ร่วงหล่นลงมาจากภูเขา ก็อาจบดขยี้เขาให้ตายได้แล้ว หลินห้าวอไม่กล้าขัดคำสั่งของชายหนุ่มชุดคราม เขาพยายามฝืนลุกขึ้นจากพื้นอย่างยากลำบาก ก่อนจะเดินโซซัดโซเซตามหลังชายคนนั้นไปเป็นเวลานานในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย จากนี้ไปเจ้าอาศัยอยู่ที่นี่ ชายหนุ่มชุดครามชี้ไปยังกระท่อมไม้หลังหนึ่ง ครับ หลินห้าวอยอมพยักหน้ารับ นับแต่วันนี้เจ้าคือศิษย์รับใช้แห่งเขตเหมืองแร่ของสำนักเสวียนเยว่ห้ามมิให้เจ้าออกจากเขตเหมืองแร่โดยไม่ได้รับอนุญาต มิเช่นนั้นจะถูกลงโทษตามกฎของสำนัก ข้าโดยไม่ละเว้นในสำนักเสวียนเยว่ศิษย์รับใช้ทุกคนต้องทำงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จในแต่ละวัน จึงจะได้รับอาหาร ชายหนุ่มชุดครามกล่าวเรียบๆ นี่คือ เคล็ดวิชาหลอมปราณ และเสื้อผ้าของศิษย์รับใช้เจ้ารับไปหากเจ้าสามารถฝึกฝนตามวิธีการในเคล็ดวิชานี้ จนชักนำปราณเข้าสู่ร่างและบรรลุถึง ขั้นหลอมปราณระดับที่3ได้เจ้าก็จะสามารถหลุดพ้นจากสถานะศิษย์รับใช้ และกลายเป็นศิษย์ฝ่ายนอกได้ กล่าวจบในมือของชายหนุ่มชุดครามพลันปรากฏแผ่นหยกจารึกหนึ่งชิ้นและเสื้อผ้าผ้าหยาบสีเทาหนึ่งชุดขึ้นจากความว่างเปล่า ก่อนจะยื่นส่งให้หลินห้าวอที่อยู่ด้านข้าง หลินห้าวอรีบยื่นมือออกไปรับแผ่นหยกและเสื้อผ้าสีเทามา สำหรับแผ่นหยกนี้เพียงเจ้ารวบรวมสมาธิจิตก็จะสามารถมองเห็นวิธีการหลอมปราณที่บันทึกอยู่ภายในได้ ชายหนุ่มชุดครามกล่าวต่อ เอาละข้าบอกเจ้าเพียงเท่านี้ส่วนวันพรุ่งนี้ต้องทำงานอย่างไร เจ้าก็แค่ทำตามพวกศิษย์รับใช้คนอื่นๆในเหมืองก็แล้วกัน หลังจากสั่งเสียหลินห้าวออย่างง่ายๆชายหนุ่มในชุดครามก็หันหลังเดินจากไป เฮ้อ อุตส่าห์ได้เป็นหัวหน้าโจรป่าเพิ่งจะได้กินอิ่มท้องอยู่ไม่นาน ก็โชคร้ายปล้นไปเจอผู้ฝึกเซียนจนถูกจับมาที่นี่ ไม่รู้ว่าการเป็นศิษย์รับใช้ของสำนักเสวียนเยว่นี่ มันจะลำบากแค่ไหนกันนะ แม้ในใจของหลินห้าวจะรู้สึกหวาดหวั่นกังวล แต่เมื่อมองดูแผ่นหยกจารึกเคล็ดวิชาหลอมปราณในมือ ความคาดหวังบางอย่างก็พลันก่อตัวขึ้น การฝึกเซียนย่อมมีอนาคตกว่าการเป็นหัวหน้าโจรป่าอยู่แล้ว ในเมื่อมาถึงแล้วก็ต้องยอมรับมัน